สวัสดีครับ พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผมแพงเสนานาม คนเก็บเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดูเหรียญสิบบาทของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ในรัชกาลที่เก้าของเรานี่แหละครับท่าน สำหรับเหรียญสิบบาทเหรียญนี้ ไม่ได้ติดอยู่ในหนึ่งในสิบอันดับที่หายากนะครับท่าน ก็เป็นเหรียญที่ทำการใช้อยู่ตลอดนี่แหละครับ ไม่ได้ติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากนะครับ เพราะเป็นเหรียญปกติครับ ถ้าเป็นหนึ่งในสิบอันดับที่หายากแล้วก็โอเคครับ มันพอจะ เพราะพี่ๆเพื่อนๆน้องๆก็คงจะได้ดูไปเยอะหมดแล้วนะครับ แต่สำหรับเหรียญนี้ไม่ใช่ครับ สวยงามนะครับเหรียญนี้ ผมหาอะไรก็ไม่รู้เนี่ย ดูด้านนี้ครับ ภูมิพลอดุลยเดชนะครับท่าน รัชกาลที่เก้าครับ ดูตรงนี้ครับ สวยงามนะครับนี่ ผมหาไม่เจอแล้วครับ ยังไม่รู้อยู่ตรงไหนแล้วเนี่ย อ๋อ เห็นแล้วครับเนี่ย เห็นแล้วครับ เหรียญสิบบาท มูลค่าสิบบาท น้ำหนัก แปดจุดห้า กรัมครับ สำหรับเหรียญนี้ครับ เส้นผ่าศูนย์กลาง ยี่สิบหก มิลลิเมตรนะครับเนี่ย สำหรับเหรียญสิบเหรียญนี้นะครับ เส้นผ่าศูนย์กลางนะครับ ความหนา สอง มิลลิเมตรครับท่าน ขอบเฟืองสลับเรียบครับเนี่ย ขอบเฟืองสลับเรียบครับ สวยงามนะครับ นี่ขอบเฟืองสลับเรียบอย่างนี้ครับ โอเคนะครับ นี่สวยงามครับ ใช้ได้เลยนะครับเนี่ย ขอบเฟืองวงแหวน คิวโปนิเกิลครับท่าน สำหรับนี่ครับ วงแหวนวงกลมนี้นะครับ ปีที่ผลิตนะครับ ดูครับ ไม่ชัดเลย ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหกครับท่าน สำหรับปีนี้ครับ เป็นปีที่สวยงามมากนะครับท่าน นี่ครับ สวยงามน่าเก็บสะสมครับ ดูสิครับเนี่ย เราต้องมาดูตรงนี้ครับนี่ ผลิตอยู่เท่าไหร่ครับเหรียญนี้ครับ ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหกเหรียญนี้ ผลิตที่ สี่สิบเก้าล้านสองแสนเก้าหมื่นสองพันเหรียญครับท่าน ไหนท่านดู ชัดๆหน่อยก็ไม่ได้เนาะ สองห้าสี่หกครับ สี่สิบเก้าล้านสองแสนเก้าหมื่นสองพันเหรียญครับท่าน สำหรับปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหกนี้นะครับ เป็นเหรียญที่ผลิตเยอะไม่เบานะครับ ขอให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่าน แล้วดูตรงนี้เลยครับเนี่ย ดูด้านหน้าเบื้องหน้าของพระองค์ท่าน เมื่อกี้ผมมัวแต่ดูอันนั้นอยู่นะครับ เพราะ หนังสือผมยังไม่มาเลยสั่งซื้อไปตั้งนานแล้วไม่รู้ติดอะไรอยู่ ผมก็เลยไปดูที่ใน Google Chrome ครับแล้วทีนี้มันตัวเล็กเกินอ่านไม่ ไม่ค่อยจะมองเห็นครับ ผมจะท่องทุกวันก็คงไม่ไหวแล้วครับเพราะว่าทำงานบางครั้งก็ยุ่งๆอยู่นะครับขอโทษทีแล้วกันนะพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ เรามาดูด้านนี้ดีกว่าครับพูดกันง่ายๆเลยดีกว่าเนาะเอาแบบนี้นะครับเนี่ยด้านล่างนี่ครับ ที่เราจะเก็บเหรียญต้องดูแบบนี้ครับแล้วก็ดูด้านเบื้องบนขึ้นมาข้างบนขึ้นมาครับ เบื้องหน้าพระองค์ท่านแล้วก็พระเศียรพระองค์ท่านแล้วก็ด้านหลังนี่ครับ แล้วตรงขอบกลมนี่ครับมันจะมีอะไรผิดแปลกแตกต่างไหมมีรอยแตกรอย เรียบอะไรไหมนี่ครับสวยงามมากนะครับแบบนี้ แล้วก็ตัวหนังสือคมชัดไหมครับภูมิพลอดุลยเดชคมชัดแจ๋วนะครับยังไม่ทำการล้างครับมีอะไรไม่รู้เนี่ยติดอยู่ โอเขี่ยออกได้เฉยเลยครับ แต่อันนี้ไม่ออกครับ นี่แล้วก็ด้านหลังคือรัชกาลที่เก้านี่แหละครับสวยงามนะครับแบบนี้ น่าเก็บสะสมมากเลยครับแบบนี้เพราะว่ามันไม่ธรรมดานะครับผมที่เจอแบบนี้ได้ง่าย มันยากมากนะครับเหรียญพศสี่หกผลิตเยอะผลิตเยอะก็จริงแต่ว่า มันไม่ถึงถึงห้าสิบเหรียญนะทำครับ แต่ถ้าเป็นร้อยเหรียญผมจะเชื่ออยู่ว่าหาลำบากครับแต่ตอนนี้ไม่ใช่แล้วนะครับพอหาได้อยู่นะครับ เรามาดูตรงนี้ครับ ด้านหลังของวัด อรุณราชวรารามนี่นะครับแล้วก็ ประเทศไทยครับตัวหนังสือยังใช้เจ้าอยู่นะครับแล้วก็ อักษรเบลนี้ก็โอเคครับเห็นชัดเจนครับพศสองพันห้าร้อย สี่สิบหกนี่ก็เห็นชัดเจนครับตัวหนังสือชัดเจนเลยนะครับสิบ บาทแล้วก็สิบ สิบเนี่ยก็ชัดเจนนะครับ แล้วมาดูแม่น้ำเจ้าพระยายังเห็นโอเคเลยครับสวยงามมากนะครับแต่ก็วัดอรุณราชวราราม ดูขอบนูนตรงนี้ขึ้นมาครับนี่ครับนี่ครับตรงนี้ครับมันก็ก็มี สวยงามครับแบบนี้แล้วก็ดูตรงนี้ด้วยนะครับหนึ่งสองแล้วก็ตัวใหญ่ตรงนี้ครับตรงกลางนี้ แล้วก็เจดีย์หนึ่ง สองสามฝั่งนี้ครับแบบนี้แหละครับ ที่นักสะสมก็ต้องการ ถ้าครบแบบนี้โอเคนะครับเป็นเหรียญที่สมบูรณ์แบบครับแล้วดูขอบเฟืองนิดนึงว่าเป็นไงมั่ง โอเคนะครับเนี่ยขอบเฟืองนะครับดูใช้ได้ครับสวยงามครับดีมากเลยแบบนี้ครับ น่าเก็บสะสมมากนะครับ